สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคนรักนะคะ วันนี้เป็นหัวข้อพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังถูกปลุกให้ตื่น อืม โอเค ใครที่ยังไม่ไปดูคลิปนี่คือสัญญาณจากจักรวาลจงอย่ามองข้ามไปดูนะคะ ว่าตามีบอกไว้ว่าพฤศจิกายนจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆอะไรบ้างนะ ลองดูสิ ลองดูสิ อืม นะคะ เราก็จับมือไปด้วยกันนะ เอาให้มันเต็มที่ในทุกวัน โดยที่เราไม่ต้องเสียดายแล้วว่าพรุ่งนี้เราจะอยู่หรือไม่อยู่เนาะ ถ้าวิธีสังเกตตัวเองนะของตา ว่าเอ้ยเราเราปฏิบัติจิตในรูปแบบที่มัน มันสูงยังอะเออเอาเรื่องง่ายๆก็คือว่าถ้าวันเนี้ยคุณขอพรอะแล้วคุณยังขอพรให้ตัวเองอยู่ แสดงว่ายังยังขึ้นมาไม่ได้เยอะ แต่ถ้าวันนี้คุณขอพรแล้วขอให้คนอื่นน่ะ คุณไม่ต้องการอะไรแล้วอะเออมันไม่ต้องร้อยล้านพันล้านอะแสดงว่าคุณอยู่เหนือทุกอย่างละอืมอันนี้วิธีการเช็คของตานะคะเออมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ทุกข์นะ แต่เรารู้สึกว่า เออ อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดไปเหอะ มันไม่ต้องขอให้ตัวเองแล้วอะเออแต่แบบไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย ทุกคนตาแบบว่า เออจริงว่ะ ตาเนี่ย ก่อนหน้านี้หมายถึงว่า เหมือนกับมีคนเขาพูดว่า เออ ถ้าขอพรอะ คุณขอพรอะไร อืม แต่ตาก็ปิ๊งขึ้นมาว่า อ้าว ถ้าเรายังขอพรเพื่อเพื่อตัวเองอยู่ แสดงว่าเรายังมีบางอย่างที่ขาดอยู่ ขาดแคลนอยู่ เออ อันเนี้ยตาปิ๊งขึ้นมา นั่นหมายความว่าถ้าวิธีเช็คพลังงานว่า เออ เราอยู่ในจุดที่แบบ เราไม่กลัวอะไรแล้วอะ อืม ไม่กลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายหนี้ ไม่กลัวว่าสุขภาพจะเป็นยังไง เพราะเราเราดูแลตัวเองได้ดี แต่ไม่ใช่อยู่เฉยๆ ไม่ดูแลตัวเองแต่แบบสุขภาพขอให้ลูกสุขภาพดีมันมันมันไม่มีการลงมือทำไม่ได้นะคะ หรืองานเอองาน ฉันทำเต็มที่แล้วอะแต่มันมีคนแบบ ยุแยงตะแคงรั่วใช่ไหม เออ ใครมันทำอะไรกับเราไม่ดีแต่เราเป็นคนดีอะ คุณก็ต้องอยู่ในในใน ลู่วิ่งตัวเองอะแล้วเดี๋ยววันใดวันหนึ่งมันก็จะมีสองแบบ เราถูกผลักให้ออกไปเจองานที่ใหม่ หรือ มันออกไป แค่นั้นนะคะ เออ ประมาณนี้ที่อยากจะบอกวันนี้เนาะ คราวเนี้ย ไม่เห็นสำรับใช่ไหมว่าคืออะไร เพราะว่ามันมันเป็นมันการเป็นการเล่นเล่นขอบนะคะ อืม ชอบสำรับนี้มากเลยมันคือ Dark Dark Reflection Tarot Deck เนี่ยค่ะ แต่ว่าเวลาวางอย่างนี้จะไม่เห็นเลย คลิปนี้คือพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังถูกปลุกให้ตื่น นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกัน คือพลังงานอะไร ตาไม่มีเช็คพลังงานนะคะ อืม ตาพูดหรือยังอะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ โอเค ตามีขายพวงกุญแจนะคะ ใส่ได้แปดตัวอักษรนะทุกคน มีหินเสริมดวงตรงนี้เลือกได้นะจ๊ะ หกสิบเก้าบาทไม่รวมค่าส่ง แล้วก็มีพวงกุญแจแบบอื่นด้วย เออ ใครจะมาสั่งเป็นของขวัญปีใหม่ล่าสุดเป็นพี่พี่ลี่มาสั่งไปแล้วนะคะ อืม ก็เป็นอีกแบบหนึ่งมีหลายแบบทุกคน แล้วก็มีแหวนหินแท้เสริมดวง มีเอ่อกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวงนะ แหวนเริ่มต้น เก้าสิบเก้า กำไลเริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขนาดเล็กกลางใหญ่ อันนี้ขนาดกลางนะคะ มีไพ่ตาออราเคิลเนาะ หกสิบหก ใบ แปดแปดแปด ไม่รวมค่าส่ง มี ห้าสิบ สำรับเท่านั้น มี keyword ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ มีคู่มือออนไลน์นะเจ้า ใช้ง่ายมากๆเลย ไม่ผลิตเพิ่มแล้วจ้า น้องตาเหนื่อย <laughs> แล้วก็มีขายคอร์สนะคะ สอนไพ่ทาโร่ แบบคลิปแล้วก็แบบ ตัวตัวออนไลน์ แล้วก็คอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมความรักดึงดูดรักแท้ กับปลดล็อกเยียวยาปมเรื่องเงิน คอร์สละสองสามสองสามเจ้า โอเค มาดูเลย พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังถูกปลุกให้ตื่นคืออะไรคะ มาดูไพ่ออราเคิลกันก่อน สามใบ เอาใบแรก ไล่จากบนลงล่างไปเลยจ้ะ อะไรเนี่ย พะ พาชามาม่า ธรรมชาติ ความรับผิดชอบ หมายเลขสามสิบสามคือแบบ หมายเลข หมายเลขที่ฉันเจอบ่อยมาก ใส่ใจกับ กับธรรมชาติ อุ๊ย ทุกคนกำลังปรับเรื่องการกินปะ แป๊บนึงนะ จริงๆในหนังสือเขาเขียนไว้เรื่องของคนนี้เป็นพระแม่ธรณีเนาะ แต่ว่าถ้าตามจิตวิญญาณจะเป็นแม่คงคากับพ่อธรณีอะนะคะ เป็นตัวแทนน้ำดิน ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ โอเค ไพ่ใบเนี้ยกำลังบอกว่าทุกคนตาไปแตะหน้าจอแล้วมันจะโฟกัส ผิดอีกแล้วอ่ะ แต่ช่างมันเถอะ ถ้าต้องมานั่งกดตามือไปโดน ไพ่ใบนี้เหมือนกำลังบอกว่าพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณเนี่ย กำลังถูกปลุกให้ตื่นก็คือ เหมือนกับคุณต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองแล้วมองเส้นทางจิตวิญญาณของคุณให้มากกว่าแค่การเยียวยาและการทำงานภายในของคุณ แต่มันคือการเยียวยาโลกที่คุณเป็นส่วนหนึ่งอย่างลึกซึ้งอะ หมายความว่า ใช่เราจะต้องเยียวยาตัวเองก่อน เราจะต้องรักตัวเองก่อนถูกไหม แต่พอจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเออเราโอเคกับตัวเองแล้วอะ แต่ว่าตอนที่ตามาทำสิ่งเนี้ย อ่านไพ่ อุ๊ย อ่านไพ่ใดๆอะ ตอนนั้นตาก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอะ จิตมันไม่เต็มนะทุกคน หมายความว่ามันไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการรักตัวเอง มาตั้งแต่แรกอะ แต่ทำตรงเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วมันจะรักตัวเองมากขึ้นอะ อืม เขาบอกว่าไพ่ใบเนี้ย เหมือนกับ ให้คุณรับผิดชอบ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำและการทำคุณเองคุณจะได้รับการดูแล ดังนั้นเหมือนกับ สิ่งที่ถูกปลุกก็คือว่า คุณเหมือนมีหน้าที่บางอย่าง ที่จะต้องลงมาทำ เกี่ยวกับโลกนี้ อาจจะเป็นการรักษาโลก ปกป้องสิ่งแวดล้อม ช่วยให้ธรรมชาติกลับคืนสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งก็ได้ อืม เก็บขยะที่เรามองเห็น เออ ที่อยู่บนพื้นหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นการรักษาโลกถูกไหม โลกนี้ให้ดีขึ้น หรือความคิดสร้างสรรค์ที่คุณมี ที่เป็นภูมิปัญญาของคุณ แล้วก็ลงมือทำ อืม หรือ ถูกปลุกให้ตื่นก็คืออยู่ๆก็อยากไปธรรมชาติอะ อยู่ๆก็อยากไปกางเต็นท์อะ หรืออยู่ๆก็ไปอยากไปทะเลหรือ บางสิ่งบางอย่างที่มัน มันเรียกว่า grounding อะ หรือบางคนกำลังปรับเรื่องอาหารการกินอยู่ ลดสัตว์เลือดอุ่น มาเป็นสัตว์เลือดเย็น แล้วลดลดลด หรือบางคนไม่กินเนื้อสัตว์เลย ก็ได้นะคะ อืม ต่อมา โอเค หมายเลข Angel Number อีกแล้วเหรอ สามสามหนึ่งหนึ่ง เนี่ย พี่ไพ่ สามสามหนึ่งหนึ่ง อะไรเนี่ย เอ่อ transformation deep diving เราจะบอกว่าไพ่ใบเนี้ย ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว ปล่อยวางตัวตนเก่าๆที่คุณเคยเป็นและก้าวเข้าสู่แสงสว่างแทน เปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับเงิน จำไว้ว่าเงินและสิ่งของที่คุณซื้อด้วยเงินนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงและความเจริญรุ่งเรืองนั้นเกิดขึ้นจากภายในสู่ภายนอก สิ่งที่คุณจะถูกปลุกให้ตื่นก็คือ การสำรวจความลึกซึ้งของจิตวิญญาณอารมณ์และตัวตนทั้งหมดของคุณ และยอมรับสัมผัสประสบการณ์ทั้งหมดที่ประสบการณ์ของมนุษย์มอบให้ หรือเป็นการเยียวยาก็ได้ จมดิ่งลงไปหาตัวตนที่แท้จริงอะค่ะ อืม คุณจะมีอารมณ์ที่ลึกซึ้งและทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ หรืออันนี้เป็นพลังงานดินใช่ไหม อันนี้เป็นพลังงานน้ำ ดินน้ำแล้วนะ ถ้าเป็น Angel Number อีกใบฉันจะแบบ อะไรเนี่ย อืม มองเห็นความงามในตัวเอง มองเห็นตัวเองที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็น next step นะคะ แล้วเป็นสีคล้ายๆกันด้วย อย่าทำให้ตา สามสิบค่อยยังชั่ว ตกใจ ฉันฉันเปิดอีกใบแล้วนางเป็น Angel Number อะไรเนี่ย Soulmate Star Seed เห็นไหม Star Family หมายเลข สามสิบ นะจ๊ะ อันเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องคู่ก็ได้ หรือเป็นเรื่องของครอบครัว ที่จะมาผลักดันคุณให้เจอสิ่งดีๆในชีวิตมากขึ้น คุณถูกปลุกให้ตื่นเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณเดินทางมาทำอะไร คุณเดินทางมากับใคร คุณพยายามเรียนรู้เพิ่มเติมประสบการณ์อะไรเข้าไปในชีวิต หรือมีใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ ครอบครัวรักแท้นะคะ หรือคุณอาจจะกำลังถูกปลุกให้คุณอยากจะสร้างอะไรบางอย่างด้วยหัวใจ แต่มันเป็นเชิงของความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก คนที่จะมาสนับสนุนคุณ อืม หรือการที่คุณจะต้องยืนหยัดเพื่อตัวคุณเอง และคนที่คุณรัก หรือการสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง ถูกปลุกขึ้นมาว่า เออ อยู่ๆก็อยากทำสิ่งเนี้ย อยู่ๆก็อยากเขียนงานแบบเนี้ย อยู่ๆก็อยากเขียนนิยายแบบเนี้ย เป็นต้นนะคะ สำหรับนี้คือแบบโคตรลึกเลย อืม มา ขอดูไพ่ทาโร่ พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังถูกปลุกให้ตื่น อุ๊ย อันนี้มันกระเด็บ สองเหรียญ ชอบ ชอบไพ่สำหรับนี้ อืม เอ๊ะ ตกใจ อือหือ Oh my goodness อย่าสนใจตาเลยทุกคน อ่ะ พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังถูกปลุกให้ตื่น ถ้าปลุกตั้งแต่แรกมันคุณจะ control ไม่ได้ไง อืม การสร้างสรรค์ หัวใจ ผลงาน creator พลังงานบางอย่าง ธาตุทั้งสี่ที่มันสมดุลมากขึ้น ความที่คุณผ่านอะไรในชีวิตมาอย่างโชกโชน โหมกระหน่ำ ก้าวไม้เท้า ผ่านมาแล้ว เดินออกมาจากสิ่งนั้นแล้วเยอะแล้วด้วย พาคนอื่นหนีไปกับคุณด้วย ลงเรือไปด้วยกัน แต่ไม่ถีบใครลงเรือ <laughs> พาไปหมด ถึงเรือจะมีรู คุณก็จะพาไปให้ถึงฝั่งทุกคน อืม คุณมาเพื่อช่วยเหลือใครบางคนนะเนี่ย หกหกอ่ะ อืม ช่วยเหลือ พาคนอื่นให้รอด ลากเขาไปด้วย <laughs> หรืออาจจะเป็นการให้ความรู้ก็ได้ หรือพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังถูกปลุกก็คือว่า เธอ เธอมีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ อืม เธอเป็นโอโซนะจ๊ะ หรือเธอเป็นคนที่จะต้องมาทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ การยึดติดชื่อเสียง ยึดติดเงินทอง ยึดติดกับยศลาภตำแหน่งใดๆ แต่ต้องทำอะไรบางอย่างที่มันเพื่อสังคมนี้ เพื่อโลกนี้ หรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่มันไม่จำเป็นต้องมาแบบเป็นสายจิตวิญญาณในรูปแบบแบบ มานั่งพูดอ่ะ ก็ได้นะ เช่นคุณทำงานเป็นคุณครู เป็นคุณหมอ เป็น คนเย็บผ้า แต่ทำตรงนั้นน่ะ ทำด้วยใจอ่ะ มันแตกต่างจากทำด้วยเงิน ทำด้วยเพราะอยากได้เงิน กับทำเพราะใจ เงินได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ฉันทำด้วยใจ เหมือนตารู้จักหลายๆคนที่ ที่เราเจอกันแล้วเราแบบกลายเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันเนี่ย ก็ เช่นนะคะ ยกตัวอย่าง อินทีเรีย เนี่ย อืม กว่าจะแบบเรียนจบใดๆใช่ปะ มันใช้เวลาหลายปี แล้วแต่ก็จะเจอผู้คนเยอะแยะที่แบบ เออ เรา เขาทำด้วยหัวใจ โดยที่เขาไม่สนใจหรอกว่าเขาลูกค้าจะชอบไม่ชอบยังไง แต่เขารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมาะ อันนี้ไม่เหมาะ เออ หรือเป็นการออกแบบด้วยหัวใจจริงๆอ่ะ ที่ไม่ได้ทำเพราะว่าทำตามบรีฟอ่ะ เออ แต่ทำตามว่า เออ อันเนี้ยมันน่าเหมาะกว่านะ แล้วก็ไปไฟท์ว่า เออ เอาแบบนี้ไหม ประหนึ่งเหมือนเป็นบ้านเราอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำตามบรีฟทั้งหมดไม่ใช่ แต่หมายความว่าเรารู้สึกว่าอันนี้มันดีกว่า เออ เรารู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะเหมาะกว่า เราก็ไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เหมือนเป็นมากกว่าลูกค้า เป็นเหมือนพี่น้อง เป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนญาติอะไรเงี้ย เหมือนเวลาตา แป๊บนึงนะ เวลาตาดูดวงเหมือนกัน ก็จะเป็นมากกว่าลูกดวงอ่ะ อืม นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณจะ จะต้องถูกปลุกให้ตื่นก็คือทำอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็คุณจะต้องเดินไป เออ เนี่ย ไม่ต้องเดิน พายเรือ ไพ่สองใบนี้ คุณจะต้องในชีวิตเนี้ย คุณกำลังจะพายเรือไปเรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนกับเปรียบเทียบของการเดินทางของชีวิตเนาะ พายไปเรื่อย แล้วคุณก็แวะรับคนไปเรื่อยๆ มันอาจจะเจอคนดี คนไม่ดี เออ แต่คุณจะตัดสินเขาไม่ได้ นึกออกไหม เป็นการช่วยเหลือ มันก็เหมือนกันว่า วันเนี้ยคุณกำลังเดินทางไหน คุณอาจจะช่วยคนข้างทาง อืม คุณอาจจะช่วยคนได้เท่าไหร่ ไม่ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นจำนวนเยอะจำนวนน้อยไม่ใช่ แต่คุณช่วยเขา เพื่อให้เขาได้เข้าใจ หรือแม้กระทั่งการที่ ยกตัวอย่างนะคะ มีคนนึงแบบ เออ ใช้ AirTag นะ ตาม ตามสามี เพราะกลัวสามีนอกใจ เออ สมมุติเนาะ อืม สมมุตินะ คราวนี้ก็มีคนคนหนึ่งก็ไป ไปบอก เฮ้ย ตกลงเหมือนกับเขาใช้ไม่เป็น อ่ะ คนนี้มีความรู้ ซึ่งเพิ่งเคยเจอกันนะ เขาก็ไปพูดอะไรบางอย่าง เออ เนี่ย ใช้แบบนี้ตามแบบนี้นะ แต่ว่าถ้ายังมีความกลัวแบบนี้ เขาจะไปมีจริงๆ แล้วปรากฏว่าคุยไปคุยมา ความกลัวนั้นเกิดจากว่า เคยอ้วนมาก่อน หน้าตาไม่ดี รู้สึกไม่โอเคกับตัวเอง นั่นแปลว่าไม่รักตัวเอง จึงทำให้เกิดความกลัว ความกลัวไปส่งผลกับ ไปลงที่สามี ซึ่งเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ไป ตามเขาเพราะกลัว อะไรอย่างเงี้ย เออ คนนี้ก็จะไปแบบไปเหมือนเป็นการเยียวยาค่ะ ว่า เฮ้ย คิดอย่างนี้มันไม่โอเคนะ อะไรเงี้ย แล้วเขา ถ้าเขาฟังนะ มันก็ไปต่อ ถ้าเขาไม่ฟังก็มันคือกรรมของเขาอะ เนี่ย มันคือการที่คุณไปช่วย คนระหว่างทาง ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นญาติเรา มันเป็นคนบางคนที่เขาเจอความลำบากอยู่แล้วเราไปช่วยก็ได้ นึกออกไหมคะ เออ คุณกำลังถูกปลุก ให้พาใครบางคน <laughs> ไม่รู้กี่คนน่ะ ไปด้วยกันดิ เออ เราบอกได้แค่นั้นนะคะ ตาขออีกสามใบหน่อย เออ น่ารักจังเลยอะ พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังถูกปลุกให้ตื่นค่ะ แต่ว่าเป็นพลังงานของการเยียวยาหรือการแบบพูดบางอย่างนะ เห็นปะ จัดแมน ปลุกไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้เนี่ยมันไม่โฟกัสทุกคน มันไม่โฟกัส ฉันชอบพี่ไพ่ เพราะพี่ไพ่ก็จะออกมาตามที่ฉันแบบสื่อสารนะนะ Judgment น่ะ มันจะต้องพูดอะไรอีกอะ คุณเห็นนี่ไหม อืม ไม่เห็น แป๊บนึงนะ เออ อันนี้คืออะไร คนที่เป่าแตรใช่ไหม แตรสุดท้ายใช่ไหม คนนี้คือคนที่เดินตามไป คุณจะได้ช่วยกี่คนนะ คุณจะได้ช่วยใครบางคน คุณจะได้ถูกพิพากษา พลังงานของคุณเนี่ย ปลุก เขาปลุกให้คุณตื่น แล้วคุณก็ไปเหมือนกับไปต่อเทียน ไปปลุกให้คนอื่นตื่นต่อ แต่ในแบบคุณนะ ในแบบคุณนะ ไม่ใช่ในแบบคนอื่นนะ อืม คุณจะกลายเป็นคิงถ้วยค่ะ ไม่ใช่ควีนด้วย ควีนยังมีความแบบเจ้าอารมณ์ แต่คิงคือเป็น สุขุม นุ่ม ตื่นรู้ เข้าใจ เย็นๆ แต่ ไม่ใช่เย็นเกินไปแบบไม่รักตัวเอง ไม่ใช่ร้อนเกินไปแบบโทสะโมหะ แต่ สมดุล เนี่ย กำลังจะได้รับโอกาสดีๆบางอย่าง ตาขอดูหน่อย ในการเริ่มต้นนะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้เท้าอะ โอกาสอะไรคะ ถูกปลุกแล้ว ให้มองเห็นด้านที่ดีอะ เห็นไหม โอกาสในการสร้างเงิน ปวดกระดูก มันอยู่ในตัวคุณตั้งแต่คุณเกิดแล้วค่ะ ตั้งแต่กี่ภพกี่ชาติแล้ว ความสามารถของคุณ โอ้ยมีความสุขจังเลยอะ อ่ะ ต่อ พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังถูกปลุกให้ตื่นค่ะ สองใบ อืม หืม คุณถูกปลุกให้ตื่นจากความเสียใจ หมายความว่า บางคนยังยึดติดอยู่กับความเสียใจในอดีตอยู่ ซึ่งมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้ หรืออยากย้อนเวลากลับไปมันก็ทำไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามยังไง ถ้าคุณยังยึดติดกับความเสียใจบางอย่าง มันจะสร้างภาระหนักภายใน ซึ่งทำให้คุณตัดขาดจากความงามภายใน พวกมันจะกีดขวางภายในตัวคุณ คุณจะเหมือนกับถูกปลุกว่า เออ ตัดขาดจากมันไปเถอะ แล้วชีวิตของคุณเนี่ย มันจะไม่มีความกลัวใดๆ เขาปลุกให้คุณตื่นมาจากความเสียใจเสียดายบางอย่าง ถึงในอนาคตจะมีความรู้สึกเสียใจเสียดายอีก คุณก็ต้องอยู่กับปัจจุบันให้เยอะมากขึ้น อย่า หมายถึงอย่าเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มันย้อนกลับไปไม่ได้ แล้วมันกลายเป็นกรรม แล้วมันยังค้างคาอยู่ ให้ทำสิ่งที่คุณอยากทำ ให้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากให้เป็นอิสระจากความเสียใจ จงมีศรัทธาในตัวเอง อืม คุณถูกปลุกให้ตื่นเรื่องของความกลัว พลังงานส่วนหนึ่งของคุณถูกแช่แข็งอยู่ในความกลัว ซึ่งอาจขัดขวางการเชื่อมต่อของเรา เราก็คือ Higher Self กับคุณ แต่ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกหนี ความกลัวเป็นบวกเมื่อมาเตือน ส่วนหนึ่งในตัวคุณรู้สึกตกอยู่ในอันตรายบางอย่างเวลาคุณมีความกลัว ให้กลายเป็นว่าจงเข้าใจมัน ทำไมความกลัวถึงทำให้คุณรู้สึกไปไหนไม่ได้ มันอาจจะเป็นความกลัวบางอย่างในอดีต ที่มันผุดขึ้นมาให้คุณกลัวในปัจจุบัน อืม อย่าพยายามหนีจากความกลัว แต่จงตื่นขึ้นมา ให้คุณมองเห็นเปิดตามองเห็นสิ่งสำคัญและก้าวไปข้างหน้าในรูปแบบใหม่ เขาปลุกคุณขึ้นมา อาจจะปลุกมาจากความกลัวก็ได้ หรือปลุกมาจากความรู้สึกเสียใจก็ได้นะคะ แต่ปลุกเพื่อให้เข้าใจ ไม่ใช่เพื่อให้ย้ำตัวเองในมุมที่ไม่ดี คุณจะต้องเป็นคนที่กำหนดจังหวะใหม่ในชีวิต ทุกอย่างอยู่ที่ว่าคุณเอื้อมถึงและคุณทำได้ อืม คุณถูกปลุกให้เห็นว่าความกลัวมันมันไม่มีจริงนะ จงปลดปล่อยตัวเองออกจากความกลัว เพื่อให้พลังแห่งความรักได้เข้ามาแทนที่ ทุกๆอย่างจะราบรื่นนะคะ อืม อันนี้คือสองใบนี้ คราวนี้หมดหรือยัง เรามาดูใบนี้กัน เราก็มาจบด้วย affirmation กับไพ่แนะนำ พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณอะไร กำลังถูกปลุกให้ตื่น โอ้ย แป๊บนึงนะ พิธีกรรม เห็นปะ ความกลัวน่ะ อย่าไปกลัวมันนะทุกคน คุณกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวโดดเดี่ยว ไม่ต้องกลัวโดดเดี่ยว มีเพื่อนเยอะแยะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเต็มไปหมด อยู่กับคุณตั้งเยอะ อย่าคิดว่าอยู่คนเดียวสิ คุณไม่เคยอยู่คนเดียว คุณถูกปลุกให้ตื่น จากเนี่ยพิธีกรรมบางอย่างจาก Higher Self แหละ ถึงเวลาแล้วไง ปลุกให้ตื่นด้วยความกลัว ปลุกให้ตื่นจากความเศร้า ความกลัว ความเสียใจ โดนหักหลังคิดคดทรยศเพื่อไม่ให้คุณไปเป็นแบบนั้น แต่ให้คุณดึงตัวเองออกมาจากคนแบบนั้นมากกว่า แล้วก็ถึงจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเหงา แต่คุณมีคนของคุณเสมอ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเสมอ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องถูกปลุกให้ตื่น อืม มาดูไพ่ affirmation กัน สองใบ จากรูวิเทนะคะ I trust my inner wisdom ว้าว แล้วก็ There is plenty for everyone including me ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้คุณเชื่อใน inner wisdom หรือว่าภูมิปัญญาของคุณข้างในนะคะ เขาบอกว่าในขณะที่คุณดำเนินกิจวัตรประจำวันของคุณ คุณจงฟังคำแนะนำของตัวเอง ใช้สัญชาตญาณของคุณ หรือว่าจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณว่าเขาอยู่ข้างคุณเสมอ คุณจงเชื่อว่ามันจะอยู่ในที่ที่มันจะอยู่ตรงนั้นอะ support คุณอยู่ตลอดเวลา และคุณปลอดภัย ก็คือ higher self ของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่ตาบอกว่าคุณมีคนดูแลอยู่แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ โอเค เอ่อ เขาบอกว่า มันมีความอุดมสมบูรณ์มากมายอยู่ในโลกนี้ อืม มันมีคำตอบของความปรารถนาหรือความต้องการทั้งหมดอยู่แล้ว ที่คุณจะได้รับการตอบสนองก่อนที่คุณจะขอด้วยซ้ำไป คุณจะต้องเห็นให้ได้ว่าสิ่งดีๆอ่ะ อืม ที่คุณจะได้รับอ่ะ มันอยู่ทุกที่ มันอยู่ในทุกๆคน มันอยู่ในทุกๆสิ่ง แล้วคุณจะมองเห็นชีวิตที่เป็นความสุขมากขึ้น ที่ไม่ใช่ต้องแบบ ต้องได้รับมาก่อนถึงจะมีความสุข แต่คุณมีมันอยู่แล้ว ตั้งแต่ day one ความสุขอะ แค่ว่าคุณจะต้องลงมาเล่นเกมหรือสวมบทบาทบางอย่างที่จะต้องผ่านมันไปให้ได้ จะต้องหลุดออกจากตรงนี้ให้ได้ และไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณได้ นอกจากตัวเองจ้า ที่ไพ่แนะนำว่าอะไรคะ ก้าวข้ามมันค่ะ อืม ก้าวข้ามมัน ทำความฝันของตัวเองที่มีความฝันอะไร หรือจงเชื่อมั่นว่าอนาคตของคุณมันสดใส แล้วมันก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ